โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pottery88 นะ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาสอนลงแอดออนวันพีชผมนะก็จะเป็นแอดออนวันพีชตัวที่ผมเล่นนะ ก็มีหลายคนผมนะ บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยสอนลงแอดออนก็ จะมาสอนลงให้แล้วกันนะในคลิปนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ หลายคนถามเหมือนกันก็ ประเด็นคือก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะผมนะว่าแอดออนตัวนี้ผมนะจะเล่นได้ในเฉพาะใน Minecraft 1.16.40.02 หรือไม่ก็ต่ำกว่านี้นะไม่เกิน 1.14 ประมาณนี้นะ ก็ถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันจะทำให้ทหารเรือล่องหนอะไรพวกนี้นะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันมากกว่านี้ดีกว่านะส่วนมันจะเล่นในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Play Store เมื่อไหร่เนี่ยก็คงต้องรอให้มัน อัปเดตเป็น One Piece V9 ก่อนนะซึ่ง อาจจะมาเดือนหน้านะไม่ก็มาปลายเดือนนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่ต้องพูดมากนะก็ จะประมาณนี้ครับผมนะก็ ไปดูที่การลงเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมก็จะมาสอนลงแอดออนกันเลยนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเริ่มจากที่การโหลดเลยแล้วกันนะ ก็นี่คือเป็นการโหลดแอดออนแบบ ในเครื่องเนี่ยไม่เคยมีแอดออนตัวนี้เลยนะ ก็ในตอนแรกเนี่ยก็ผมเนี่ยจะแจกลิงก์แอดออนตัวนี้ไว้ใน ลิงก์ description ของผมแล้วนะก็ตอนแรกเนี่ยให้เลื่อนลงมาแล้วก็อันนี้นะคลิปแอดออนตัวที่ผมใช้เนี่ยให้กดเข้าไปเลยนะ
Trang bị oxy.
มันก็จะไปเจอคลิปของ คนที่ทำแอดออนตัวนี้นะ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ description ของเขานะแล้วก็เลื่อนลงมานะ มาตรงที่คำว่า ลิงก์ไทแอดออนอะไรสักอย่างเนี่ยนะเนี่ยไอตรงเนี้ยนะ ที่แบบมึง ขึ้นแถบสีฟ้าเนี่ยนะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะ ก็มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราทำการกดตรงกลางดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมนะ โอเคมันก็จะขึ้นแบบนี้นะว่าคุณต้องการดาวน์โหลดไหมคือความจริงอ่ะมันจะ คือว่าคุณต้องการดาวน์โหลดไหมมันจะไม่มีคำว่าอีกครั้งใหม่นะแต่นี่คือผมเคยโหลดไปแล้วไงก็ ผมจะดาวน์โหลดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มันก็จะดาวน์โหลดมานะ ก็ให้เราเนี่ยทำการกด home กลับมานะแล้วก็ เข้าไปที่ไฟล์ของเรานะหรือว่าจะใช้เป็น ES ไฟล์แล้วพวกนี้ก็ใช้ได้หมดนะ ก็ให้เราทำการเข้ามาที่ ตัวไฟล์ที่เราโหลดมานะมันอยู่ในพื้นที่ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นนะ ก็จะมี ก็หลักๆก็จะมีอยู่2ที่นะที่จะเก็บภายในกับการ์ดหน่วยความจำถ้าใครมีนะ ก็แต่ของผมเนี่ยอยู่ที่ที่จะเก็บภายในนะก็เข้าไปเลย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะให้เรากดเข้าไปเลย ก็ไฟล์ที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดมาก็จะเป็น อันนี้นะ แต่ว่า มันไฟล์เดียวกับอันเนี้ย มันไฟล์เดียวกันกับอันนี้นะ โอเค ก็พอเราได้ไฟล์มาผมนะให้เราทำการ กดเข้าไปที่ไฟล์เลยนะ แล้วก็มันก็จะถามว่าเปิดเป็นอะไร หรือว่าเปิดด้วยอะไร ให้เราทำการกดไปที่อื่นๆนะครับผมนะ หรือแอปก็ได้นะ ก็ผมจะกดเป็นอื่นๆนะ แล้วก็เลือกเป็น Minecraft นะ เนี่ยก็เลือกเป็น Minecraft นะ คือตอนเราเข้ามาแรกๆมันจะอยู่ฝั่งนี้ให้เราทำการกดเลื่อนซ้ายแล้วก็มาที่ Minecraft นะ แล้วก็ผมจะกดเป็นเฉพาะครั้งนี้ไปนะ พอทำตามนี้นะครับผมนะ มันก็จะทำการเข้า Minecraft ให้เรานะ แล้วก็เราต้องรอไปนะ โอเคครับ ก็มันก็จะขึ้นว่า import start นะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ โอเค พอมันขึ้นว่า success เลยอันเนี้ยนะ ก็หมายความว่าเราลง add on เสร็จแล้วนะ แล้วก็ต้องขึ้น success 2 รอบด้วยนะ ไม่ใช่รอบเดียวนะ ก็พอมันขึ้น success แบบนี้คือเราลง add on เสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันยังมีอีกวิธีนึงที่จะลง add on นะ ถ้าเกิดว่าแบบมันไม่ขึ้น success เนี่ย ก็เราก็อาจจะไปแก้ได้นะ ก็เดี๋ยวจะลองกลับไปแล้วกันนะ โอเคครับ แล้วก็มาดูวิธีที่จะลงอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้วิธีแรกไปแล้วเนี่ย แล้วมันแบบลง add on ให้แบบไม่ได้นะ ก็ มันก็มีอีกวิธีนึงก็คือให้เราทำการกดค้างนะครับผมนะ ไปที่ไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมานะ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อ ลบข้างหลังชื่อนี่ผมนะ จาก MC add-on จาก MC add-on นะ เนี่ยลบข้างหลังเนี่ยให้กลายเป็นคำว่า zip นะครับผมนะ ก็หากพอกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าหากคุณเปลี่ยนสกุลของไฟล์ดังกล่าวอาจ ไม่สามารถใช้งานได้แต่กดไปเลยนะ ก็มันจะได้เป็นไฟล์ zip มาแล้วก็ให้ทำการกดแตกไฟล์หรือว่าแยกไปที่นะ ก็ directory ปัจจุบัน ก็กดไปแล้วก็รอไปเลยนะ โอเค พอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ก็ให้เราทำการเนี่ย กดเข้าไปหนึ่งครั้งไปเช็คนิดหน่อยนะว่าแบบ มันเป็นไฟล์ของ add-on เลยไหม แล้วก็กดกลับมาเสร็จแล้วก็ ให้ดูตรงตัว B นะ ถ้าเป็น B แสดงว่าให้เราเอาไฟล์เนี้ย ทำการกดย้าย แล้วก็ไปที่ เกม com.mojang แล้วก็ behavior นะ ถ้ามันเป็นตัว B ก็ให้มาที่ behavior pack นะครับผมนะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าแบบในตอนแรกที่เราลงไฟล์ไปเนี่ย มันขึ้นว่า fail แต่ว่าไฟล์เกมอ่ะ มันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ก็ให้เราทำการเนี่ย กดกลับมาทีนึงก็กดย้ายมาที่ตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็กดไปที่ behavior pack แล้วก็กดลบอันนี้ทิ้งได้เลยนะ ที่อยู่ในเนี้ยนะ แล้วก็กดกลับ แล้วก็เลื่อนมาดูไฟล์ที่เราเพิ่งวางเอาไว้นะ ก็จะเป็นไฟล์นี้ แล้วก็กดย้ายเข้ามาที่ Behavior Pack โอเค มันก็จะมาละ เสร็จแล้วก็เรากดกลับมาต่อเลยนะ ให้มาที่ไฟล์ที่เราโหลดมานะ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เราแตก มันก็จะเจอไฟล์ แต่มันก็จะมีอีกไฟล์หนึ่งนะ ก็คือไฟล์ R นะผมนะ เราให้เราทำการกดคลิกไปที่มันนะผมนะ เช็คก่อนนะว่ามัน เป็นไฟล์ add-on จริงๆเลยหรือเปล่า หลังจากนั้นกดกลับนะ แล้วก็ กดค้างที่มันแล้วก็กดย้ายหรือกดคัดลอกก็ได้นะ แล้วก็กดกลับมาที่เกม com.mojang แล้วก็ ตัว R เนี่ยให้มาที่คำว่า resource pack นะผมนะ เนี่ยตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย ก็เหมือนเดิมผมนะ ถ้ามันเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเนี่ยมันยังมีไฟล์เกม ไฟล์ add-on ที่แบบ เราลงแล้วมันแบบผิดพลาดแล้วยังอยู่ในเนี้ยก็ให้เราสามารถกดกลับแล้วก็ย้ายวางข้างนอกไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เข้าที่ resource pack แล้วก็กดลบอันนี้ไปก่อนนะ เพื่อไม่ให้มันผิดพลาดแล้วนะ เสร็จก็กดกลับแล้วก็เข้ามาที่ไฟล์ที่เราเพิ่งวางนะ กดย้าย มาที่ resource pack แล้วก็วางไปเลย โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการเข้า Minecraft นะครับผมนะ โอเคผมนะ ก็หลังจากที่เราแบบทำวิธีที่1หรือว่าเป็นวิธีที่2ไปแล้วนะไอ้อันนั้นอะ ทำไปแล้วนะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งทำไปก่อน เสร็จแล้วก็พอเข้า Minecraft เนี่ยให้มาที่ Setting นะ แล้วก็เลื่อนมาที่ Profile เลื่อนลงมานะ มันจะมีคำว่า File Storage Location ให้เราทำการกดเป็น External นะ ถ้ามันเป็น Application อยู่ ถ้ามันเป็นนี้อยู่ไม่เอานะผมนะ เปลี่ยนให้เป็น External แล้วก็ทำการกดกลับ พอเรากดกลับแล้วเนี่ย พอเราจะเล่นเนี่ยให้ทำการกด play ไปเลยนะ ก็ผมจะสร้างโลกใหม่ให้เลยแล้วกันนะ พอเราทำการกดสร้างโลกใหม่ผมนะ ก็ เลือกอะไรตามใจชอบนะ แต่สิ่งหนึ่งที่แบบเล่น add-on เนี่ยจำเป็นจะต้องทำนิดนึงนะ ก็คือทำการกดเปิดตรงนี้นะ Use Experimental Gameplay นะ ให้เราทำการกดเปิดไปเลยนะ พอเปิดแล้วเนี่ย ก็อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ผมแนะนำนะถ้าจะเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไม่ได้อยากที่จะให้มันเล่นยากเกินไป เพราะว่า ในบางทีเนี่ย พอเราเล่น add-on ตัวนี้ผมนะ มันยังจะมีแบบเหมือน ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเป็นที่เครื่องนี่ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ก็ระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะ เพราะเวลาเราเล่นเนี่ย ถ้าเราตายเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะ และเราจะไม่สามารถที่จะกดเกิดได้ผมนะแล้วเราพอกดออกเกมเนี่ยเข้าใหม่ปุ๊บของที่เราแบบตายแล้ว drop แบบมันก็จะหายไปนะ แล้วก็จะมีของอีกบางประเภทนะที่พอเราตายแล้วเนี่ย มันก็จะหายไปเลย ก็คืออย่างเช่นฮาคิราชัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าป้องกันเหตุฉุกเฉินเนี่ยสามารถกด Keep Inventory ได้นะ เพื่อที่จะแบบป้องกันไม่ให้แบบตายแล้วของหายอ่ะประเด็นคือ ของหายอ่ะไม่เท่าไรหรอกมันอาจจะแบบ ประเด็นคือถ้าของหายแล้วมัน drop แล้วเราไปเก็บได้อันนั้นปกติ แต่ประเด็นคือมันหายแบบหายไปเลยหายสาบสูญเลยมันก็แบบ กด Keep Inventory ไว้ดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ hardcore เลยแบบโอ้ตัวเองไม่ตายหรอกนะ ก็กดปิดไว้ก็ได้นะ แต่ เปิดไว้ก็อาจจะดีต่อกันมากกว่า แล้วก็เข้ามาที่ Resource Pack ผมนะ ก็ใส่ Add-on ไปเลยนะ Active เข้าไปเลย Behavior Pack ก็ใส่เข้าไปเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคจากนั้นทำการกด สร้างโลกไปเลยแล้วกัน โอเคผมนะพอเราเข้าเกมมาเนี่ย มันก็จะ add-on ตัวเนี้ยมันก็จะให้ของมานะเป็น3อย่างนะ ซึ่ง อันเนี้ยก็นับจะพอนับได้แล้วนะว่า add-on ตัวเนี้ย มันทำงานได้แล้วนะไม่มีข้อผิดพลาด แล้วก็ตรวจเช็คนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเอาชีวิตรอดเนี่ยก็ดูนะว่ามันมีไข่ spawn อะไรพวกนี้หรือเปล่านะ โอเค ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วนะก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกัน สิ่งนี้เนี่ยถ้าเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยเก็บเอาไว้ด้วยนะครับผมนะ เพราะว่ามันจะมีผลปีศาจบางผลนะที่กินแล้วมันจะทำให้เราบินได้นะครับผมนะ ซึ่งวิธีที่จะบินได้โดยการแบบ ก็วิธีที่จะบินได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องมีอันนี้นะซึ่งเขาให้มาในตอนแรกที่เล่นแบบนี้แหละครับผมนะ ก็มันจะมีบางผลปีศาจที่กินแล้วบินได้แล้วพอกดอันเนี้ยนะค้างไว้เนี่ย มันก็จะทำให้เราบินได้นะ ซึ่งเก็บเอาไว้ด้วยนะผมนะสำหรับคนที่เอาชีวิตรอดเตือนไว้ก่อนแล้วกันไหนๆก็มีโอกาสแล้วนะ โอเคผมนะคร่าวๆของการลงแบบ ไม่เคยลง add-on เนี้ยแล้วก็แบบลงแบบง่ายๆ basic ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ